เอาล่ะครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน เรามาต่อกันกับเรื่องราวสุดเข้มข้นของนางพิกุลทอง ในเรื่องเล่าปรัมปรา วันนี้เราจะมาส่งไม้ต่อให้กับนักเล่าเรื่องสองท่าน ที่จะพาเราดำดิ่งไปในโลกของนิทานอย่างมีอรรถรสอีกครั้ง จากตอนที่แล้ว เราได้เห็นถึงโชคชะตาที่ผกผันของนางพิกุลทอง ที่ถูกพัดพามายังดินแดนของยักษ์ นางต้องเผชิญหน้ากับท้าววิรุณจักรพญายักษ์ผู้เกรี้ยวกราด และต้องกลายเป็นทาสรับใช้ในโรงครัว แต่ด้วยสัจจบารมีและความซื่อสัตย์ของนางทำให้นางรอดพ้นจากคมพระขรรค์ของพญายักษ์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในอีกด้านหนึ่ง เจ้าชายพิชัยมงกุฎพระสวามีของนางพิกุลทอง ก็ได้ใช้สังฆวิเศษออกตามหานางทั้งสองโอรส และในที่สุด พระองค์ก็ได้พบกับต้นพระไทรใหญ่ ที่นางพิกุลทองได้ฝากเรื่องราวไว้ และได้รับคำชี้แนะจากพระไทรถึงทิศทางที่นางพิกุลทองจากไป ตอนนี้ทั้งสามพ่อลูกกำลังมุ่งหน้าสู่เมืองยักษ์เพื่อตามหานางพิกุลทองที่กำลังใช้ชีวิตเป็นทาส เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป นางพิกุลทองจะอดทนกับความยากลำบากได้นานแค่ไหน และเจ้าชายพิชัยมงกุฎจะช่วยเหลือพระนางได้อย่างไร ขอเชิญพบกับคุณฟ้าและคุณเอิร์ธที่จะมาเล่าเรื่องราวต่อจากนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับกลับสู่เรื่องเล่าปรัมปราค่ะคุณเอิร์ธ จากตอนที่แล้วสามพ่อลูกคือเจ้าชายพิชัยมงกุฎ พระลักษณาและพระยมยศ ได้ทราบทิศทางที่จะตามหานางพิกุลทองแล้ว จากพระไสย
ใช่ครับ และการเดินทางครั้งนี้ก็ไม่ได้ง่ายเลย ทั้งสามต้องเดินเท้าบุกป่าฝ่าดงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปพบกับอาสมของพระฤาษีตนหนึ่งกลางป่าลึก ด้วยความเหนื่อยล้าและอยากทราบชะตากรรมเบื้องหน้า จึงได้เข้าไปกราบนมัสการและขอความช่วยเหลือจากพระฤาษีครับ
พระฤาษีผู้มีตาทิพย์ก็ได้ตรวจดูดวงชะตาของทั้งสามให้ แล้วก็ให้คำทำนายที่น่าสนใจมากค่ะ พระฤาษีบอกว่าชะตาของนางพิกุลทองนั้นกำลังตกทุกข์ได้ยาก แต่พอครบหนึ่งเดือนก็จะพ้นจากเคราะห์กรรมนั้น
แต่คำทำนายที่น่าตกใจกว่านั้นคือ พระฤาษีได้ทำนายดวงชะตาของเจ้าชายพิชัยมงกุฎว่า ท่านจะต้องได้ชายาเพิ่มอีกหนึ่งคน
โอ้โห กำลังตามหาภรรยาอยู่แท้ๆ แต่กลับมีคำทำนายว่าจะได้ภรรยาเพิ่มอีกคนเหรอคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น เพื่อให้เจ้าชายสามารถต่อกรกับท้าววิรุณจักรได้ พระฤาษีจึงได้สั่งสอนวิชาเหาะเหินเดินอากาศให้ พร้อมทั้งมอบของวิเศษให้อีกสองอย่างคือ แหวนนวรัตน์ไกรสิทธิ์ที่มือฤทธิเดชสารพัดและพระขรันแก้วอันคมกริบ
เมื่อได้ทั้งวิชาและของวิเศษแล้ว ทั้งสามพ่อลูกก็กราบลาพระฤาษีแล้วเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองวิรุณจักรต่อไป แต่การจะบุกเข้าไปตรงๆ ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
แน่นอนครับ เจ้าชายพิชัยมงกุฎจึงใช้เวทมนต์ที่เรียนมา แปลงกายตัวเองและพระโอรสทั้งสอง ให้กลายเป็นนกขุนทองหรือนกสาลิกาสามพ่อลูก แล้วบินเข้าไปในเขตพระราชวังเพื่อสืบเรื่องราวอย่างเงียบๆครับ
ทีนี้เราตัดภาพมาที่ฝ่ายของเมืองวิรุณจักรกันบ้างค่ะ นอกจากท้าววิรุณจักรแล้ว ในวังยังมีตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่ง นั่นก็คือพระธิดาของท้าววิรุณจักรเอง ซึ่งเกิดแต่นางมนุษย์ มีนามว่าเจ้าหญิงอรุณวดี
และในคืนนั้นเอง เจ้าหญิงอรุณวดีก็ได้ทรงพระสุบินหรือฝันไปครับ เป็นฝันที่แปลกประหลาดมาก คือฝันเห็นพญานาคเจ็ดเศียรตัวใหญ่ เลื้อยเข้ามาพันรอบปราสาทของนาง แล้วเข้ารัดตัวนางไว้แน่น
พอตื่นขึ้นมาก็ร้อนรุ่มพระทัยมาก จึงปรึกษากับนางยักษ์พี่เลี้ยง ซึ่งก็ทำนายทายทักตามตำราว่า สงสัยจะได้คู่ครอง ยิ่งทำให้เจ้าหญิงร้อนรุ่มกลุ้มอุราเข้าไปใหญ่ เลยชวนกันออกไปเที่ยวเล่นในสวนขวัญเพื่อผ่อนคลายอารมณ์
และในสวนขวัญนนั่นเองที่เจ้าหญิงอรุณวดีได้พบกับนกสาริกาสามพ่อลูกที่กำลังส่งเสียงพูดคุยกันอย่างน่ารักน่าเอ็นดู ซึ่งก็คือเจ้าชายพิชัยมงกุฎและโอรสที่แปลงกายมานั่นเอง
ด้วยความน่ารักของนกทั้งสามตัว เจ้าหญิงจึงสั่งให้พวกนางกำนันจับนกทั้งสามตัวไปเลี้ยงไว้ในกรงทองที่ตำหนักของตนเอง โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือการชักศึกเข้าบ้านอย่างแท้จริง
ใช่ครับ และแผนการของเจ้าชายก็ได้เริ่มต้นขึ้นในคืนนั้นเอง หลังจากที่ทุกคนหลับไหลกันหมดแล้ว เจ้าชายพิชัยมงกุฎก็กลับคืนร่างเป็นมนุษย์ดังเดิม แล้วลอบเข้าไปในห้องบรรทมของเจ้าหญิงอรุณวดีครับ
เจ้าหญิงอรุณวดีพอตื่นขึ้นมาเห็นชายหนุ่มรูปงามอยู่ตรงหน้า ก็ตกพระทัยมาก แต่พอได้ฟังเรื่องราวและคารมคมคายของเจ้าชาย ก็เกิดความรักความเสน่หา และในคืนนั้นเอง ทั้งสองก็ได้กันเป็นสามีภรรยา
และแล้วคำทำนายของพระฤาษีที่ว่าเจ้าชายจะต้องได้ชายาเพิ่มอีกหนึ่งคน ก็กลายเป็นความจริงขึ้นมาทันทีเลยครับ
ความรักที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้เป็นไปได้ดีอยู่ไม่นานค่ะ เพราะพอถึงรุ่งเช้า นางกำนันคนหนึ่งได้เข้ามาในห้อง แล้วก็พบเจ้าชายอยู่กับเจ้าหญิงพอดี ความจึงแตก
นางกำนันรีบนำความไปกราบทูลท้าววิรุณจักรผู้เป็นพ่อ พอได้ฟังว่ามีชายปริศนาลอบเข้ามาถึงในห้องนอนของลูกสาวสุดที่รัก ท้าววิรุณจักรก็กริ้วโกรธดังไฟบรรลัยกันเลยครับ
โกรธจนควันออกหูเลยทีเดียว ทรงมีรับสั่งให้พระโอรสองค์รอง ซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าหญิงอรุณวดี นามว่ากุมพันธสูรนำทหารไปจับตัวชายผู้นั้นมาลงโทษให้ได้
แต่กุมพันธสูรประเมินศัตรูต่ำไปครับ เพราะว่าคนที่ออกมาต้านทัพไว้ไม่ใช่เจ้าชายพิชัยมงกุฎแต่เป็นสองกุมารน้อย พระลักษณาและพระยมยศนั่นเอง แม้จะยังเป็นเด็กแต่ด้วยฤทธิเดชที่มี ก็สามารถสังหารกุมพันธสูรและไพร่พลยักษ์จนสิ้นซาก
ท้าววิรุณจักรพอทราบว่าต้องมาเสียลูกชายไปอีกคน แถมยังพ่ายแพ้ให้กับเด็กเมื่อวันซืน ก็ยิ่งแค้นใจจนแทบอากระอักเลือดเลยค่ะ ตั้งใจว่าจะออกไปรบด้วยตนเอง แต่พระมเหสีได้ทัดทานไว้ก่อน
พระมเหสีทัดทานว่าอย่างไรครับ
พระนางทูลว่า ดูท่าทางแล้วศัตรูของเราครั้งนี้มีฤทธิเดชไม่ธรรมดาเลยนะพี่เจ้าคะ การจะออกไปสู้เองอาจจะอันตรายเกินไป ควรจะมีสารไปขอความช่วยเหลือจากสหายสนิทของเราก่อนจะดีกว่า
สหายที่ว่านั้นก็ไม่ใช่ยักษ์ธรรมดานะครับ คนแรกคือท้าวกำพลนาค พญานาคเจ็ดเศียรผู้ครองเมืองบาดาล และอีกคนคือท้าวหัสจักรพญายักษ์ผู้มีฤทธิ์เดชเก่งกาจไม่แพ้กัน
เท่ากับว่าตอนนี้ศึกที่เจ้าชายพิชัยมงกุฎต้องรับมือ ไม่ใช่แค่ท้าววิรุณจักรตนเดียวแล้วนะคะ แต่เป็นถึงสามทัพใหญ่จากสามผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ข้อคิดที่สำคัญคือ ทุกการกระทำมีผลที่ตามมาเสมอ
ใช่ครับ การที่เจ้าชายลอบเข้าหอคอยของเจ้าหญิง และแม้จะได้เจ้าหญิงเป็นชายา แต่ผลของมันก็นำไปสู่สงครามและการสูญเสียที่ใหญ่หลวงตามมา
สงครามครั้งใหญ่ที่สุดในเรื่องกำลังจะอุบัติขึ้นแล้ว เจ้าชายพิชัยมงกุฎและสองกุมารจะรับมือกับสามทัพใหญ่ที่กำลังจะมาเยือนได้อย่างไร และในท่ามกลางสมรภูมิรบที่ดุเดือดนี้ ชะตากรรมของนางพิกุลทองผู้เป็นทาสในครัว จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในตอนต่อไปของเรื่องเล่าปรัมปราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ